สืบเนื่องจากราคาหมูแพงนะฮะช่วงนี้ครับเป็นอะไรที่ แซดมากๆครับส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคนะฮะปกติราคาจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบประมาณนี้ครับล่าสุดทะลุสองร้อยไปแล้วครับสองร้อยกว่ามีโอกาสที่จะถึงสามร้อยด้วยนะฮะไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเห็นข่าวเขาบอกว่ามันเกิดจากการที่มีปริมาณเนื้อหมูให้บริโภคในประเทศไม่เพียงพอก็จะแก้ไขด้วยการงดการส่งออกอะไรก็ว่ากันไปครับตอนนี้นะฮะประสบการณ์ตรงฮะวันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาครับโอ้โห
เนี่ยนะฮะเป็น ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกร้านประจำแถวบ้านผมนะฮะที่ผมกินมาตลอดนะฮะปกติเนี่ยธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับตอนนี้เนี่ยเขาขยับครับ ธรรมดาเนี่ยเป็นหกสิบครับพิเศษแปดสิบ ซึ่งวันนี้ ผมเข้าไปเนี่ย เขาก็แจ้งก่อนเลยนะแต่นั่งโต๊ะว่า ราคา พิเศษเนี่ยเริ่มต้นที่แปดสิบเราก็งงๆว่าเราสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนี่นา แต่พอมันนึกได้อ๋อช่วงนี้หมูขึ้นราคาครับ จากก๋วยเตี๋ยวหมูธรรมดาเนี่ยชามละห้าสิบครับขึ้นเป็นหกสิบ แล้วก็พิเศษเนี่ย ล่อไปแปดสิบนะฮะตรงนี้ไม่ได้โทษร้านหรือว่าอะไรนะฮะเพราะว่า วัตถุดิบก็อย่างที่ทราบกันนะฮะราคาหมูขึ้นครับก็เลยทำให้ ผู้บริโภคเนี่ยก็ต้องจ่ายเพิ่มนะฮะผู้ประกอบการก็มีต้นทุนเพิ่มเข้าไปอีกอันนี้แค่มาเล่าสู่กันฟังนะฮะใครที่เจอราคาอาหารขึ้น เมนูเกี่ยวกับหมูเมนูที่เรามองว่ามัน ทั่วไปกะเพราหมูกรอบกะเพราหมูสับแล้วแม่ค้าขึ้นราคาเนี่ยก็คงจะต้องทำความเข้าใจกับสถานการณ์ตอนนี้ด้วยนะครับ
อ่านะครับก็นี่ก็เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของทุกคนนะฮะใครที่เอาไปทานข้าวไปทานอาหารตามสั่งไปทานตามร้านทั่วไปฮะมาพูดคุยหน่อยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยราคาข้าวเมนูหมูเนี่ย คุณโดนไปเท่าไหร่นะจานละเท่าไหร่ แพงขึ้นขนาดไหนนะฮะ มีการลดปริมาณหรือไม่ก็พูดคุยได้ใต้คลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะ